ไอ้วิ ทำไมมึงไม่ให้เขาไปส่งหน้าบ้านวะ
แล้วมึงจะตามมันทำไม
อ๋อก็ กูเห็นมึงแปลกๆอ่ะ กูเลยตามมาดู เป็นไรเนี่ย
เปล่า
ใครไปจี้เส้นโดนเข้าวะเนี่ย ถึงให้มาเดินกินลมชมดาวเนี่ย
นั่นดิ ได้มองดาวจากที่ไกลๆแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ
แล้ว ปกติมันไม่ได้ไกลแบบนี้อยู่แล้วอ่ะมึง เอ้า ไอวี่ นี่มึง
อย่ามาแตะกู
อะไรยิ้มอะไร
ไม่ได้ยิ้ม
นี่จริงๆเราไม่ต้องมาส่งก็ได้นะ
ไม่ได้ เพราะวันนี้ลูนเก่งมาก
หรอ เรื่องไหนอะ
ก็ ที่ลูนจัดการคนที่มายุ่งกับเราไง
อืม อืม จริงๆเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก <sighs> ก็นึกว่าเรื่องอื่น
ฮะ
ไม่มีอะไร
เรื่องอะไร
ลืมแล้วอะ
ลูน
หึ
อย่าให้เราดุนะ
ก็ เรื่อง
<laughs>
เรื่องนี้
<laughs> เดี๋ยวนี้เก่งเกินไปแล้วนะ
<laughs>
หยุดเลย
แต่ จะว่าไปเวลาสตาร์ดุก็ น่ากลัวเหมือนกันนะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลย น่ารักจะตาย เห็นไหม ไม่ดุ ไม่กัด ไม่น่ากลัวด้วย
อืม โอเคโอเคเชื่อเชื่อ เชื่อ <laughs>
ไป
ไปไหน
ไปนอน
จะไปจริง ถ้าได้คุณนายคิส
ไป เดี๋ยวไม่ได้ไปนอน
โอเคโอเคกลับไปดีนะ ไปละ